สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ปลูกแบบไหนนะคะ เลี้ยงดูแบบไหนให้ใบเขาช้อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็คือที่มาของคำว่าช้อนเงินช้อนทองนะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะเป็นช้อนแบบนี้นะคะ ช้อนก็คืออ่าโค้งมนนะคะ สามารถโอบอุ้มน้ำหรือว่าอะไรไว้ได้แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก็คือลักษณะของต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูที่ใบนะคะ เขาจะมีการช้อนแบบนี้นะคะ อ่าว่าเราจะเลี้ยงแบบไหนตรงไหนนะคะ ให้เขาเป็นช้อนแบบนี้นะคะอ่าซึ่งต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ระดับต้นๆที่ว่ามีคนนะคะ สนใจปลูกมากๆเลยค่ะ บ้านไหนที่ได้ปลูกต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าใบเขานะคะ มีความช้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถนะคะทำมาค้าขายตักตวงเงินทองนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านเราได้นะคะ นี่เป็นความเชื่อของคนไทยของเรานะคะ ด้วยเหตุนี้เขาจึงนิยมปลูกนะคะ ด้วยความที่ว่าชื่อเขาเป็นชื่อที่มงคลนะคะ แล้วลักษณะใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะสวนสวยก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าสวนสวยปลูกอย่างไรนะคะ ให้ใบของเขามีความช้อน มีความสวยนะคะ แบบนี้ ปกติเราไปตามร้านต้นไม้ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นเขาปลูกต้นช้อนเงินช้อนทองขายนะคะ แต่ใบนะคะ ยอดของเขาแบบนี้เขาจะไม่ช้อนนะคะ ทุกคน ทั่วไปเลยนะคะ ที่สวนสวยเห็นก็คือต้นช้อนเงินช้อนทองใบเขาจะแบนๆออกด้านนอกนะคะ แบนๆออกด้านนอกไม่มีความช้อน อ่าไม่มีความโค้งความช้อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ความช้อนของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่สังเกตที่ใบ ตอนนี้เป็นช่วงประมาณสองโมงเช้านะคะ ก็จะแดดๆสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าขอบใบเขาจะคล้ายๆอ่าโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ขอบใบเขาจะโค้งแบบนี้นะคะ โค้ง งุ้มเข้ามาข้างในลักษณะเหมือนช้อนนี่ค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราต้องปลูกเขาให้ได้อยู่ในแดดนะคะ ทุกคนในแดดเช้าประมาณ ถ้าปลูกในสแลนนะคะ ให้โดนแดดได้ทั้งวันเลยค่ะสแลน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีสแลนนะคะ ปลูกแบบบรรยากาศหน้าบ้านเหมือนสวนสวยแบบนี้นะคะ ปลูกให้เขาโดนแดดนะคะ เช้าถึงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ หามุมหาอะไรให้เขานะคะ ทุกคนเขาก็จะเริ่มมีความช้อนแบบนี้นะคะ แล้วเขาเป็นไม้ที่ต้องการความชุ่มชื้นในดินนะคะ ส่วนใบต้องการแสงแดดแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้อ่าเขาช้อนได้ ได้ดีแบบนี้นะคะ ก็คือการใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยที่ถูกกับ ลักษณะของต้นเขานะคะ ปุ๋ยที่สวนสวยใส่นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยนี่ค่ะ สิบห้า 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 นะคะ สูตรเสมอแบบนี้นะคะ บำรุงต้นใบดอกแบบนี้นะคะ อ่า บำรุง บำ บำรุงรากดอกใบนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ไปซื้อแบบแบ่งมานะคะ เพราะว่า อ่า เราใช้เฉพาะกับบางต้นนะคะ ปุ๋ยตัวนี้เราก็ซื้อแบบแบ่งมานะคะ เขาจะขายครึ่งกิโลโลนึง ครึ่งโลแบบนี้ค่ะ ใช้ได้นานนะคะ ปริมาณการใส่ก็ถ้าเป็นกระถางเล็กๆก็ใส่ประมาณ อ่า ครึ่งช้อนชานะคะ เล็กๆเลยค่ะ ลองเพื่อนๆลองไปใส่ดูนะคะ แล้วจะเห็นความ อ่า แตกต่างนะคะ จากที่เราปลูกแบบรดน้ำพรวนดินธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้ใบเขาจะช้อนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน อ่า วิธีง่ายๆนะคะ เรา เราทำได้นะคะทุกคน ก็คือเราต้อง อ่า ให้ปุ๋ยเขานะคะ แล้วลักษณะใบเขาก็จะช้อนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ช้อนทั้งต้นเลยค่ะทุกคน นี่ยอดเล็กออกมาแบบนี้นะคะ มีลักษณะโค้ง เห็นไหมคะ โค้ง โค้งเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ อ่า เคล็ดลับง่ายๆนะคะทุกคน เคล็ดลับนะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สวนสวยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ